วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2565 MrHotsiaAEC เที่ยวสะใจ ผมอยู่ที่บ้านบางบ่อ แล้วนี่ก็มาใส่บาตรครับนำเป็ดที่แกงเป็ดเมื่อเช้าเมื่อวานนี้นะพี่แจ๊ดแกงเรียบร้อย อันนี้หุงข้าวไม่ทันฮะ ให้พ่อกินข้าวบ้านอาเหลืองนะ แล้วเราก็มาใส่บาตรพระมาเรียบร้อยแล้วครับ ไปใส่บาตรกันนะครับ ก็บ้านอาเหลืองเนี่ยจะใส่บาตรกันประจำฮะ
ไปถ่ายที่สว่างหน่อยดิ
ทิศตีนี่ก็ยังไม่ตื่นครับผม
ให้หลวงตาผ่านมาที่สว่างสว่างหน่อย
หลวงตาใส่อย่างนี้ครับ
อ่ะ
เอาพี่แจ๊ดใส่เลย
กรอบไหมไม่ใส่อ่ะกรอบไหมไม่ใส่อ่ะกรอบไม่ใส่
ฉันจบแล้วเอาพี่แจ๊ดถือพี่แจ๊ดถือ
พี่แจ๊คถือจะเอานี่วางนี่ดิ
ถือนิ่งๆถือนิ่งๆนะไม่ต้องพูดอะไรแล้วฉันเห็นแล้วนี่ของนี่ใช่ไหม
โอ้ อืมอืม
ใส่เลยใส่เลย
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย นี่
อันนี้ใส่ข้าวต้ม
อันนะ
ใส่เลย
ครับ นี่ มาเดี๋ยวฉันถ่ายเองฟังพระสวดด้วยกัน นะครับ ก็สมัยก่อนนี้พระก็จะนั่งเรือมานะ ตอนนี้เนี่ย
พี่แจ๊คนั่งนี้ดิ
เขาก็เดินได้
นั่ง
นั่ง
มาดินั่งนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราจะนั่งเลยไหมจะนั่งเป็นสิริมงคลหน่อย
มาดินั่งเอาด้วยกัน
อาวุโสแล้ว
<laughs>
<laughs>
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปติอิจิตังปะจิตังตุมหังหิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพีติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาชนะสีริตนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลังอายุโทภรโททีโรวันโทปฏิภาณโทสุขัตถาตาเมธาวีสุขังโสอติขัตติอายุงทัตวาพรังวันนังสุขันจะปฏิภาณโททีคายทยถูปปัสสติติภวันตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะพระธรรมานุภาเวนะพระสังฆานุภาเวนะตถาโสถี พระวันตุเต
สา
ติดตามอยู่เรื่อยนะ
ธุ ครับ <laughs> โอเคครับ
รู้กัน อย่ามาเล่านะเหลือก็ฟัง
ครับผม
แล้วพระอีกองค์หนึ่งพระหลานตะแบนน่ะ
อ๋อ
ตาต้นพระต้นน่ะพระต้นนี่มาแล้วตามมาแล้ว
อืม <laughs>
ติดตามอยู่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฉันพูดถึงก็บอกเนี่ยอยู่เนี่ยยังไม่มา
ยังชอบติดตามอยู่เลย
อืม เดินทางไปเรื่อยๆครับไทยพม่าอะไร นี่อาเหลืองนะนี่อาเหลืองนี่เป็นอาเหลืองนี่เป็นอาสะใภ้นะ
พี่แจ๊ค
อันนี้ครับพี่ต่อยฮะ นี่ครับแล้วก็เอ๊ะเมื่อกี้ไปซะแล้วสองคนนั่นรีบหนีนี่แฟนทิตีเขานะครับ
อ๋อ
ทิตีนี่ไปหาปลาแล้วครับตอนนี้ ทิตีหาปลายังตอนนี้
ก็ไม่ค่อยได้
เหรอ
จ้ะ
เป็นเซียนหาปลาครับ ก็ตอนนี้เป็นบ้านปู่บ้านนู้นบ้านปู่ปู่อยู่ตรงนู้นที่ผมโดนหมากัดข้างล่างนู้นน่ะไอ้แดงกัดผมซะโอ้โห หลังจากนั้นผมก็เลยกลัวหมามาโดยตลอด โอเคไปกลับไปหาแม่กันนะครับ สวัสดียามเช้านะครับ
สวัสดีโชคดี
เช้าอันสดใสทำบุญให้พ่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ สบายอกสบายใจแกงเป็ด กับบรรยากาศยามเช้าที่เดิมครับ วันนี้ จะพาไปกินอาหารอย่างหนึ่งที่ ผมไม่ได้กินมาแล้ว50 ปี และคนที่มีอายุน้อยกว่า50 ก็น่าจะ ไม่เคยกินอาหารชนิดนี้ เดี๋ยวผมจะพาไปดูยังไม่เฉลยว่าคืออะไรเขาอ่านชื่อคลิปก็รู้อยู่แล้วนี่นะ คือน้ำข้าวครับคือสมัยก่อนเนี่ยเราหุงข้าวเนี่ยใช้วิธีการดง หุงแล้วก็ดงพอดงเสร็จแล้ว ก็เทน้ำข้าวออกมา พอเทน้ำข้าวออกมาปุ๊บ ก็เอามาให้หมากิน สมัยก่อนนี้นะให้หมากิน แต่จริงๆแล้วน้ำข้าวมีประโยชน์ครับมีหัวอาหาร เราก็จะกินจริงๆแล้วคนนะกินดี พี่แจ๊ดใส่เกลือไปหน่อยนึง แล้วก็ใส่น้ำตาลไปนิดนึง วันนี้เมนูอาหารคือน้ำข้าว ไปกันเลยดึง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 
ข้างหลังก็สีขาวม่วง
ครับ คือป้าแจ๊ดเดี๋ยวป้าแจ๊ดถามนิดนึง น้ำข้าวเนี่ยพี่แจ๊ดกินครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เอาจริงๆเลย
ตอนเด็กๆไง
เด็กๆกี่ปี70 ปี60พี่แจ๊ดกินน้ำข้าวตอนนั้นอายุกี่
60 ปีที่แล้ว
60 ปีที่แล้ว
ตอนนี้มัน68แล้วอ่ะ
น้ำข้าวคืออะไรอ่ะพี่แจ๊ดก็คือ
ข้าวก็คือน้ำข้าวครับ
นี่เขาบอกอธิบายเลยครับก็คือหุงข้าวก่อนพี่แจ๊ดออกก่อนนะเดี๋ยวนี้คือไม้ขัดหม้อจำเป็น
เดี๋ยวไปหาใหม่ที่มันใส่ได้
น้ำข้าวก็คือน้ำที่เทออกจากข้าวโอ้โห นี่มันข้าวต้มนี่พี่แจ๊ด
ข้าวหุงข้าว
หุงข้าวคือเขาก็จะ
เอาน้ำข้าวออกไง
อันนี้เป็นข้าวสวยป่ะเนี่ย
ข้าวสวยเดี๋ยวไปดมเอาน้ำข้าวออกก่อน
อ๋อเหรอ มันออกเป็นคล้ายๆอย่างนี้เลยนะจริงๆแล้วไม่ใช่ข้าวต้มนะครับ มันคือ ข้าวสวยเขาหุงแบบดงนะฮะคือต้มให้สุกแล้วก็หลังจากนั้นเอาไม้ขัดหม้อมาใส่แล้วเทน้ำข้าวออกมา มันก็จะกลายเป็นน้ำข้าว นะครับผมไม่ได้กินมาแล้วทั้งหมด50 ปี 49 50 ปีเคยกินสมัยเด็กๆสมัยก่อนนี้ แม่ให้เอาน้ำข้าวไปให้หมากิน ผม มีแต่ฉันกินได้แม่เขาบอกคนก็กินได้สมัยก่อนให้หมากินนะแต่ตอนนี้เนี่ยเราคนกินครับ ใส่เกลือแล้วก็ใส่น้ำตาลมีประโยชน์ครับอาหารชนิดนี้หายากมากนะบอกให้เลยครับ สุดยอดจริงๆครับ
ไม่มีไม้ขัดหม้อแล้ว
สุดยอด โอเค นี่ครับเทอย่างนี้ฮะมือก็ไม่ค่อยดีแก่ก็แก่ต้องมาทำให้ไอ้กรอบมัน
ดู
นี่
เทไหม
นี่สุดยอดเลยครับเนี่ยน้ำซาวข้าวน้ำข้าวนะไม่ใช่น้ำซาวน้ำข้าวเลยครับกินได้เลยครับเนี่ยครับ นี่ครับหน้าตาเขาเป็นอย่างนี้ เราต้องใส่เกลือใส่อะไรไหมล่ะ
เราถ้าจะใส่ก็ใส่
เทใส่ครับนี่ครับ โบราณมากๆครับ เรียบร้อย เนี่ยหน้าตาเขาจะออกไปเป็นอย่างนี้ครับ
นั่นน่ะน้ำข้าวถ้าข้าวใหม่น้ำมันจะข้น
นี่ครับน้ำข้าว
ถ้าข้าวใหม่น้ำมันจะข้น
สมัยก่อนที่เรามาให้ไอ้แดงกิน
อันนี้ไม่แดงแล้ว
พี่จ้อยจำน้ำข้าวได้ไหม นะเคยกินมั้ยจ้อยเคยกินไหมสมัยเด็ก นี่แหละวันนี้แหละอาหารที่ย้อนยุคมาก นี่ครับน้ำข้าว ผมจะกินน้ำข้าวครับโอ้โห พี่ชายกรผมมาไม่ทันหรอก เดี๋ยวจะ กินใส่ถ้วยแบบหนังจีนไม่ได้เหรอ ร้อยแล้วพี่แจ๊ดเอาอะไรมา
เกลือ
เอาเกลือขนาดนี้เหรอ
นิดเดียว
อ๋อนี่ครับกินสมัยนี้ประยุกต์ให้มันดูดี
พูดไปเลยว่าถ้าข้าวใหม่น้ำมันจะข้น
ๆไปพี่แจ๊ดพูดเลย
ถ้าข้าวใหม่น้ำมันจะข้นและเหนียวกว่านี้
เหรอ เอ๊แล้วข้าวที่เราไปสีเองกับข้าวที่เราซื้อตามเป็นถุงมันต่างหรือเปล่านะพี่แจ๊ดเนาะ
มันก็ต่างกันนะสิมันจะข้น อันนี้เขาไป ทำอะไรต่ออะไรมันก็ใสลง นี่ไงประมาณเนี้ย เอาลองชน
กินแล้วนะ
เอาคนก่อน
โอเคครับผมจะได้กินน้ำข้าว
ดูสิรสชาติไหน
ในรอบ50 ปี โอ้โห รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับ ได้กินน้ำข้าว กินแล้วนะครับขออนุญาตกินนะครับ
ลองดูสิ
น้ำข้าว50 ปีที่ผ่านมา เราไม่เคยกินเลยวันนี้ เราจะกินน้ำข้าวแล้วครับพี่น้องนี่คือน้ำข้าวแล้วครับ โอ้โห โอ้ยมันหอมพี่แจ๊ด หอมแล้วเค็มหน่อยๆอร่อยดีสุดยอดครับอร่อยครับ โอ้โหรู้สึกแข็งแรงมีประโยชน์ขึ้นมาทันทีเลยอ่ะ โอ้โหสุดยอด นี่ครับ ยามเช้า กินน้ำข้าวซะก่อนแล้วหลังจากนั้นนะฮะวันนี้ผัดกะเพราเป็ดนะครับ กับบรรยากาศยามเช้าที่บ้านบางบ่อนะครับ โอ้โห ไปเดี๋ยวสักครู่ครับผัดกะเพราเป็ดนั่งจิบน้ำข้าวไปบางพางก่อนครับ
ตื่นเช้าจะไปไหนอ่ะ
ก็กินต่อครับให้จบไปเลยอันนี้เก็บไว้ให้ ใครที่ยังไม่เคยกินในรอบ50 ปีคิมนะฮะ ก็ สำหรับเช้าวันนี้นะครับ MrHotsiaAEC ตื่นแต่เช้า มาทำบุญ เป็ด ใส่บาตรให้พ่อกินเป็ดแล้วก็กินข้าวบ้านอาเหลืองไปนะ อาเหลืองก็เป็นภรรยาของอาแปะอาแปะก็เป็นน้องพ่อฮะ พ่อนี่ก็เป็นปู่ก็ชื่อเติบนะฮะ เช้านี้ก็คงจะอำลาจบไป บรรยากาศยามเช้ากับน้ำข้าวแยกคลิปมาต่างหากเลยครับผมเชื่อว่าหลายคน ที่อายุมากกว่า50และไม่เคยกินน้ำข้าวมา50 ปีแล้วน้อยคนฮะ มันเป็นความทรงจำในวัยเด็กที่ อยากให้ลองหวนกลับมา มีความสุขขอบคุณที่ติดตามครับคลิปหน้ารอติดตามต่อไปเลย ผัดกะเพราเป็ดพะโล้สูตรของป้าแจ๊ดบางบ่อ ขอบคุณครับ มาแล้วครับ
ไม่เรียกแกเรียก
แม่เนี่ยชิมดูอ่ะ น้ำข้าว แม่ชิมดูหน่อยลินทำไมลองชิมดูนี่น้ำข้าวที่ลินออกมาจากข้าว เดี๋ยวกินแม่กินก่อนอร่อยหรือเปล่า เป็นไงเหมือนนะ นี่น้ำข้าวแท้ๆเลยนะ สมัยก่อนที่หุงข้าวแล้วดงอะแม่ เนี่ยอร่อย
นี่
ฮะ
ใจไม่รู้หมดแล้ว
ฮะ
ถามเที่ยวแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
พอ คืนเองไม่มาเงอะถามเที่ยวแล้ว
โอเคครับ
เออ
โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มผัดกะเพราเป็ดต่อ หูเลยฮะ แหมมีความสุขจริงๆ
ของแก่
เดี๋ยวมารอกินกะเพราแม่
ค่ะค่ะ